สร้างผิวสวยสมบูรณ์แบบได้ทุกวันเพียงใช้ไฮยาอินเทอร์ซ um, ิฟไวทินิ่งพรีซีรัมหนึงหลอดหยดเป็นขั้นตอนแรกหลังล้างหน้าเช้าและเย็นเป็นประจำเพราะอุดมไปด้วยเนเชอรัลไฮยาลูรอนร้อรเซได้รับรองมาตรฐานอีโคเซิร์ตจากเยอรมนีมอบความชุ่มชื้นลดเรือนริ้วรอยให้ผิวตึงกระชับเรียบเนียนผสานกับฟลาวเวอร์เอ็กซทรคจากฝรั่งเศส และคาเวลามเอ็กซ์ทรคจากออสเตรเลียมีเนเชอรัลเอชผัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยนช่วยให้ผิวดูสดใสมีออร่าและมีซากุระเอ็กซ์ทรคจากเกาหลีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวดูกระจ่างใสยอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมเพิ่มการบำรุงผิวด้วยไฮยาลูรอน3ขนาดโมเลกุล สร้างผิวให้แข็งแรงสมบูรณ์แบบด้วย Hyal ด d Complex ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนตโมเลกุลขนาดใหญ่100% n a t u r a เนชรจากเยอรมน,นีช่วยกักเก็บน้ำในเซลล์ใต้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนตึงกระชับรูขุมขนเล็กลง ซูเปอร์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดกลางช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากเป็นพิเศษให้ผิวอิ่มน้ำฉ่ำใสเป่งฝั่งยาวนานไฮโดรไลซ์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดเล็กซึมสู่ผิวได้ล้ำลึกทำให้ริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับไฮยา Perfect Skin Series มอบผิวชุ่มชืน้นผิวอิ่มน้ำ ท้ำใสเปล่งปลั่งยาวนานเรียบเนียนรูปขุมขนเล็กลงริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับกิฟรีนเฮยา Perfect Skin Series ผิวสวยครบสมบูรณ์แบบทุกมิติ